Isuzu ออนิว นะครับ ปรับทรงใหม่แก้ทุกจุดนะครับ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง 8.5 นะครับ 5 รูอะแดปเตอร์บางรอชม ครับล้อ 8.5 นะครับ ใส่ยาง 255 50 ก็จะประมาณนี้นะครับ แก้ม ไม่บวมไม่เป่งนะครับกำลังพอดีนะครับผม ล้อ 8.5 5 รูใส่อะแดปเตอร์ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะยื่นขนาดไหน มานะครับ isuzu ออนิว นะครับ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับ ปรับทรงนะครับ ใส่ 8.5 นะครับ ยาง 2550 นะครับผม นี่ครับ 5 รูนะครับ ใส่อะแดปเตอร์บางนะครับ 18 มิลนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นแนวทางก็ได้ เพราะหลายคนถามมาเยอะนะครับว่าใส่อะแดปเตอร์ล้อ 8.5 โผล่ไหมยื่นไหมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนทรงนะครับ คันนี้จัดนะครับ หน้านิ้วครึ่ง นะครับ หลัง3นะครับ พร้อมแก้ทุกจุด นะครับ แก้แล้วแบบเผาตกเผายันครบนะครับผม ทรงก็ประมาณนี้นะครับ เน้นขี่สบายๆหน่อยนะครับผมไม่เตี้ยมากนะครับดูข้างหลังอีกด้วยอีกรอบนึงนะครับ ก็จะมาประมาณนี้นะครับ ถ้า5รูใส่อะแดปเตอร์บาง 18 มิลนะครับผมเป็นแนวทางก็ได้นะครับ ในการตัดสินใจนะครับ ว่าจะแปลงดุมหรือใส่อะแดปเตอร์นะครับ ทรงนะครับก็ไปเป็นแนวทางได้ หรือว่าสอบถามผมเพิ่มเติมได้นะครับ ทักเฟซทักเพจทัก TikTok มาได้ครับผม ขอบคุณครับ